ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่นครับผมเนาะ มาติดตามแนวทางอาจารย์วัดสายป่าเด้อพี่น้องเด้อ ลงช่องเป็นงวดที่ 2 งวดที่ผ่านมา 39 ออก 36 พี่น้อง อาจารย์เพิ่นก็ว่าเสียดายอยู่เนาะ เอารอติดตามไปพร้อมๆ กันเนาะ งวดวันที่ 2 มกราคมครับ 2568 จะเป็นตัวไหน รอติดตามไปพร้อมกันครับ ฮะ
โค้งสุดท้ายเลยบ่ได้เว้าซั่นดอก
อ้าว ปู่ไปนั่งเอา
เออ 121
ไปนั่งเอาอยู่นำภูมิ
นำมัน นำศาลปู่ตาไหม
โอ้
นำภูมิเพิ่นล่ะ
ปะโถ
ท่านพอสมนั่นล่ะ
อันเพิ่นให้ 121
แม่น บัดนี้รอบแรกนั่นเพิ่นให้ 2194
2194
ก็เลยมาเฮ็ดให้อันมหาเฮงอัน 294
โอ้ เอาซับ
164 จังซั่นล่ะ
เออ ซับไปซับมาน่ะ
แม่น
โอ้ จังว่าปู่ที่มีเลขอยู่แถวนี้ที่ยังจับคู่บ่เข้าบ่ 12 เนาะ
เออ แม่น แต่ว่าอันม่วนเขาเจ้าก็ได้อยู่ ซุมมันไปนำ 10 กว่าพุ้น
โอ้ แต่ว่าบัดนี้ไปสองรอบบ่ปู่
ไปนั่งอยู่สองหม่อง
โอ้ สองหม่อง
สองหม่องคนละมื้อ
ครับ
เออ
โอ้
เข้าถึงสองหม่อง
ปาดโธ่
โอ้ย มันคือบ่เป็นเลข 3 ให้แน่เนาะ ซั่นว่ามันเป็นเฮ็ดหยังเลข 4 มันบังไว้ครับ
<laughs> โอ้
39 เขาเจ้าก็ได้อยู่เลย
39 36 ติปู่
แม่น เขาเจ้า ไว้ว่าเอาทั้งบนทั้งล่างเลย
ปาดโธ่ เอาพี่น้อง อันนี้ก็คืออาจารย์วัดสายป่าเนาะครับเนาะ
แม่น
เป็นงวดแรกพี่น้อง โอ้ งวดที่ 2 ครับ ทางช่องด้วยพี่น้อง ทีมงานทางช่องครับ
เดี๋ยวอันข่อยโทรหาอันเองดอกเด้อ ถ้านั่นบ่ได้อะ
โทรหาปู่บ่ได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้
จังว่าอันมื้อวันที่ 29 30 เนี่ย สองมื้อนี่แหละ ผมโทรหา
โอ้ คันได้คักๆ ดูแม่นบ่ปู่ จะมาย้ำให้อีกแม่นบ่
พร้อมกันกับพ่อไหวอะ พ่อไหวนัดพ่อไหวแล้ว
โอ้ ครับผม เอา บางที่อาจจะได้อยู่นำกัน บางที่อาจจะบ่ได้อยู่นำกันเด้อปู่เด้อ
แม่น
เนาะ
เอาฟังตัวเลขโลดเนาะ
อันนี้เป็นคำนวณบ่ปู่หรือว่าแบบใด
อันนี้เลขคำนวณซะก่อน เอาสามตัวก่อน
โอ้
470
470
แม่น แล้วก็ 53
ฮะ
53
สองตัว
สองตัว แล้วก็ 74
53
74
74
วงกลม 53 กับ 74 ล่ะ
โอ้ มีสองคู่นี่เนาะปู่ <laughs> โอ้
แม่น
สิหน่อยแขนๆ แท้ปู่
ให้ซ้ำนี่ซะก่อน
ฮะ
ให้ซ้ำนี่ซะก่อน รอบสุดท้ายเดี๋ยวเอาพร้อมมันกับอันเลขไปนั่งมาเอา
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ไปนั่งมันบ่ปู่
แม่น อันนี้ให้ทั้งบนทั้งล่างเด้อนะ ให้เพิ่นนั่น กลับบนกลับล่างเอา
ไปได้บนล่างไปกลับด้วย
แม่น
โอ้ ปู่ไปนั่งนี่ไปนั่งเอาอยู่ศาลมันบ่ปู่
อยู่ศาลปู่ตา อยู่อันภูมิป่าหม่องใดเพิ่นเห็นนั่นล่ะ
สื่อสารกันได้
แม่น
โอ้
เมื่อนั้นเพิ่นมา 10 กว่าคนแล้วเพิ่นมานำกัน
โอ้ ญาติโยมหลายที่ตัวนี่
แม่น ให้บ้านสองบ้านสามบ้านเขาเจ้าถืกหมด
โอ้ มันก็สิถืกแล้วปู่ 121 เนาะ
ครับ
<laughs> เออ มันสิซื้อจังได๋จังสิผิดอะนะ
ได้ผู้ละ 100 ผู้ละ 500 ผู้ละ 300
แค่ว่า 121 จักสิซื้อจังได๋จังสิผิด เนาะ
บ่ผิดแล้วมันซ้ำกลับไป
นั่นแหละ มันมีแค่นั้นเนาะ โอ้
บ่ได้หรอก
เอา
ว่าเลขตัวเก่าเลยบ่ซื้อเอา
อ๋อ เอาญาติโยมเพิ่นก็สินั่นอยู่ดอกเนาะปู่เนาะ
ดวงไผดวงมัน เลขนั่งน่ะมันจังค่อยหน่อยตัว
ก็แม่นครับ ภูมิเพิ่นให้ คันให้แม่นเพิ่นก็สินั่นอยู่เนาะ
คำนวณนี่มันอยากหลายตัวแน่
เอากะคำนวณเข้าก็เข้าบนเด้ล่ะปู่ว่าคั่นเลขนั่งก็เข้าล่าง
เออ
เนาะ
ถ้ากลับหัวก็ได้
อันนี้คือ 53 กับ 74
แม่น
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
สามตัว 470
470
ครับผม โอ้
มันวงหนึ่งเนี่ยมันเข้าเลขข้ามเสียน เข้าเลขข้ามเสียน
ครับ
เลขบนเข้าข้ามเสียน เลขล่างไปนั่ง
เลข 121 นี่เต้ปู่
แม่น
แต่ว่าผมเบิ่งปู่จับว่าเลขนั่งที่จัง ที่จับจังซี่ แต่ว่าเลข 12 มันมีเห็นอยู่นะปู่ 1294 นั่นแหละ
ยังว่าเว้าให้มหาเฮงฟังอยู่
เออ เนาะ เลขสี่ตัวเฮาสลับไปสลับมา
ให้แอดมินนั่นเฮ็ดให้นำแน่ล่ะ หางเที่ยก็เฮ็ดบ่ถืกคือกันเด้
<laughs> เอา กะบ่รู้ว่านางมาได้มาแบบใดเนาะปู่ ผมก็คือบ่เข้าใจคือกัน
หาลางเที่ยมันก็สับจังซั่นเลย
โอ้ แต่บั้งสุดท้ายนี่คือ 121 หางเดียวเลย
แม่นหางเดียว
เอา
แต่แม่นผู้ทุ่งไปแฉ่นๆ แล้วว่าผู้เขาเจ้ามี
ครับ ผู้เพิ่นเชื่อเนาะ โอ้ ก็จะไปหม่องเก่าดีว่าปู่อยู่นี่ ภูมิหม่องเก่านี่บ่ หม่องใหม่เรื่อย
ๆ เพิ่นว่าสิมาฮับเอาอยู่ล่ะ จักว่าสิมื้อใด เพิ่นบ่มาก็แล้วไปแล้ว
เอา ได้สิบ่มา ได้ถืกปานนี้เนาะ
จังว่าเพิ่นสิมาอยู่ดอก
เออ
เพิ่นกำลังพิจารณากันอยู่ล่ะ
โอ้ สิบ่ได้ส่องไปนำแน่ปู่ <laughs> เออ สิบ่ได้ส่องไปถ่ายทอดนำแน่ <laughs> ลุ้นนำแน่
เอา
เนาะ
มาก็บ่เป็นหยังเลยล่ะ
เอ้า บ่
เออ
อยู่ไกลบ่ปู่ อยู่ไกลบ่
เนี่ย เดี๋ยวนี้ข้อยอยู่บ้านทมสวัสดีนี่
เอา อยู่ทางไหนเนาะ
ขอนแก่นนี่แหละ
ว้าย กูบ่จักดอกครับ <laughs> บ่จัก บ่จัก เออ โอ้
ไปหม่องใดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำก็เฮ็ดซอยเพิ่นไปเรื่อยๆ น่ะ
โอ้ ธุดงค์ไปเรื่อยบ่ปู่ เว้าอยู่นี่
แม่น
โอ้ อ้าว คันมาอุดรก็จะลืมโทรหาเด้อปู่
ยามนั้นก็สิทางใจคิดนั่นก็ไปอยู่อันพุ้นละ โกสมนำลูกนำหลานพุ้นละ
โอ้ เอา คันมีโอกาสมาให้ก็อย่าลืมโทรหา
เอฟซี แอดมิน ให้โชคดีใส่ปีใหม่นี่เด้อ
ครับผม
ทุกคน เดี๋ยวสิส่งข่าวดอก
ครับผม
มัน
เอา อยากให้ดีปู่ก็ไปซ่อมโทรศัพท์นี่เด้อปู่เด้อ <laughs> สิได้โทรหา จังสิบ่ได้เปลืองเงินปู่ตัว
สิไปให้เขาเฮ็ดให้อยู่
เพราะว่าติดต่อบ่ได้
มันเป็นหยังจังค่อยโทรเข้ามาบ่ได้
<laughs>
ไปค้างอยู่ข้างในพุ้นแหม
ปู่ไปตั้งระบบได้แล้ว
บ่ได้จับได้ไป มันบ่ได้นั่น มันก็เป็น
เออ เอา เดี๋ยว
บางเทื่อมันก็ล้วนคือกัน โทรศัพท์ก็ได้
เออ เดี๋ยวยังไงก็รอโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเนาะปู่เนาะ
แม่น
เลขนั่งพี่น้องนั่งขอภูมิ งวดแรกของปี เนาะ
ใส่ปีใหม่ ขอให้ญาติโยมอายุ วรรณะ สุขัง พลังเด้อ
สาธุครับผม
เออ
เอาตามนั้นแหละครับผม
ครับ เป็นน้ำ
เอาครับผม เอาโชคๆ มันๆ ครับ พี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งครับผม ให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ รับชมรับฟังอาจารย์วัดสายป่าพี่น้องเนาะ นี่ละให้มาที่ นี่ครับ เลขคำนวณก่อนอื่น ให้น้อยๆ ให้ได้ไปกลับทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อ ไปกลับได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ เดี๋ยวค่อยรอเลขนั่งขอนำภูมิอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอาจารย์วัดสายป่าพระธุดงค์ เว้าง่ายพี่น้อง ผู้ไปไสสร้างหั้นเพิ่นว่าเนาะ ขอโชคไปพร้อม ฝากต้อนเอฟซี อยู่กับช่องเป็นงวดที่ 2 เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ขอให้โชคๆ มันๆ ครับ เอาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับผม สวัสดีครับ